สวัสดีนะคะ กิจวัตรประจำวันของคุณพ่อเรานะคะ
สวัสดีครับ วันนี้คุณไม่มีเวียกเหรอครับ คุณมาถ่าย
เอ้า ก็คุณแม่ทำเสร็จแล้วไง
วันนี้คุณแม่บุตรดีสุดนะครับ
โอ้ สงสัย ดินตรงนี้มันทับนะคุณพ่อนี่เราต้องเกลี่ยดินใส่ เพราะว่ามันแน่นเลย
นี่เป็นคลิปของน้องคำคูณเขา
เมื่อวานช้างใหม่ไม่ได้มานอนที่แสนคูณนะคะ คุณแม่ว่าน่าจะนอนนะ แปลนเอ็กแซกเลยนะ
ฟางเต็มนานะครับแต่เอาไปตัดหญ้าครับ
อะไรนะคะ
ฟางเต็มนา
มื้อนี้
สวัสดีพี่น้องพระรุ่นครับ
<laughs>
เข้ามา
สิเป็นประชาชนลาวนะคะบ่เป็น บ่ได้ว่ามาเป็น
นี่กา
ไม่ใช่เป็นประชาธิปไตย ธิปไตยแล้ว
ยังหลายดอกครับมันนี้มาเก็บขี้สร้างให้เบิ่งเด้อครับ
อิหยังอันนี้ อิหยัง ไปดูครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เราจะมารีวิวน้องหมาราคา5 ล้าน
ราคากี่ล้านคะเนี่ย เรา CF นะคะ เรา CF เราขาย
อันนี้มารีวิวหมาราคา5 ล้านนะครับหยอกได้กับเด็กน้อยกับผู้ใหญ่นะครับ วัยรุ่นมานี่เร็วกระโดดสองขาหน่อย
ไปยองยองไป ไป ไป ไปรุ่น
ยกสองขาดูเร็วเฮ้ยยกสองขาอันนี้คือราคา5 ล้าน
เขาชอบหยอกคุณแม่นะคะเนี่ย เขาชอบหยอกกับคุณแม่นะเนี่ย นี่โอ้ย มาเบิ่งหมาเลย FC หายเบิด
ไปหากินปานเสือจะไปไหน
นี่เถอะ เอาวัยรุ่นกินอึแล้ว เอาไปแล้วค่ะ เอาไปหาวัยรุ่น พี่ FC น่าจะแปลกใจกับหน้าคลิปนะคะ กับปกคลิป เอาตัวเล็กไปไหนนะ เอาไปพร้อมกันเลยไม่ได้ดิ เอาไปพร้อมกันเลยไม่ได้หรอคะ
พร้อมกันไม่ได้ครับเดี๋ยวแซนคุณเขาวิ่งหนีเข้าป่า
แล้วคุณเมย์ไปนำ
สวัสดีครับพี่ลูก
มืดยังมื้อนี้มันมืดแปลกๆเนาะ
เหมือนฝนจะตก
เนาะ
มา น้องครับผมก่อน
นั่น
เดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำก่อนนะครับ
เสียงเจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด คำคูณมา มาทุกเลย มาทุกหน่อย มาทุกหน่อยเร็วถ่ายหัวหน่อยเร็วถ่ายหัวหน่อยเด้ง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  กด
เดี๋ยวเอาพี่เขากิน เฮ้ยเอาน้องกินเดี๋ยวพี่กินก่อน
เบิ่งไปน้ำเขาเลย เดี๋ยว ไปน้ำเขา
มาลูกมา มาลูกมา เอาทำไมหมุนติ้วๆอย่างนั้นล่ะลูก เอา ครับ ครับสวย ดี
ไปรุ่นไปแล้ว
มาพูด อันนี้ นี่กลัวน้ำไหม มา เดินถอยหลังครับลูกมา
ย่านน้ำ สวัสดีครับ
มาพูด
ไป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 
เดี๋ยวน้องกินน้ำก่อน
มารอน้องก่อนเร็วๆมามามา ถอยมา มันมีอ้อยอีกล้วยกินดอกมาเว้ย ไม่อยากอาบน้ำดอกสร้าง โอ้ยแสนคุณ แสนคุณก็ไม่อยากอาบน้ำน้อง ชายสุดหล่อ โอ้ยเบิ่งเล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ
โอเคครับสายจวดมาแล้ว แซงครับ แซง แซงครับแซง
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
ไม่ค่อยได้ครับ
มาคุณมา ไปคุณบิ๊กแซงเลย ก่อนหงา รอเย็กโอ้ยรอเย็ก รอเล็กกับรอใหญ่นะคะ
รอดูน้องจะหลอกกับพี่นะครับเพราะว่าน้องมีงา พี่ไม่มีงานะครับ
บอกให้ลูกชายกันหน่อยใจเว้ย
เชือกโซ่ก็มีลูกเลยเอาลูก จะไม่ลูก วัยรุ่นคอยดูคอยดู อีกประมาณสัก2 ปีรับรองงาออกมาขนาดนี้ เอาลูกพ่อนิ่งนิ่งนิ่งโอ้ มาแล้วมาพูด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  ลุกมาเร็ว มามา
โอ้ยอาคำคูณ รอมาอยู่ใกล้แม่มากเลยทำไมโซ่น้อง มันทับดินเหรอ สวัสดีนะคะสวัสดียามเย็นทุกท่านเลยนะคะ จุงกะเมบองออบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเธอภาษาเขมรน่ะ เมอองอะไรนะ เฮ้ยลืมเขมรหมดแล้วนะคะไม่ได้พูดนาน พูดเขมรให้ฟังหน่อยสิ
ผมมาดึงเดืองเลยครับ
โอ้โห วัยรุ่นของเรา ภาพตอนเย็นก็จะแบบ แตกๆแล้วนะคะเนี่ย พ่อเอ้ยจะเอามาหลายเดี๋ยวจะเสียบทิ้ง
แสนคุณกำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่ากลิ่นใครไม่อยู่ก่อนรับ นี่ระยะอ่อนๆมาให้กินนะครับ
โอ้ยหมากับพ่อหมาเลยมันนี่
สุนัขสุนัขครับไม่ใช่หมา
โอ้ยลืมค่ะ
เขาเรียกว่าสุนัข อันนี้เขาเรียกว่าช้าง
Elephant
อีเลฟเฟน อันนั้นชื่อว่าเจ้าดำนะครับเจ้าดำ
นั้น
โอ้ลืมย่ายายนะครับ
โอ้ดู
ยังไม่มืดเลยกินหญ้าจะหมดแล้ว
ย่าน้องแสนคูณก็หมดสวนแล้ว เด็กๆกินเก่งมากเลยนะคะเนี่ย เบิ่งกล้วยหางกินกล้วยหาง
ช้างมีแปลงหญ้าแต่หญ้าไม่มี
มีแต่แปลงหญ้านะคะ แต่หญ้าไม่มีนะคะ ชอบแกล้งแสนคูณ ก็สำหรับ
การไลฟ์สดนี้ก็ฝากกดไลค์กดสับสะสับขาสับตะไคร้ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับการไลฟ์สดนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย